สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากโครงการ U ทู T ตำบลนาคอเรือนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาคลายข้อสงสัยให้ทุกคนเกี่ยวกับการเลือกซื้อหน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง ในยุคที่หน้ากากอนามัยกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของทุกคนนะคะ หลายๆคนก็คงกังวลใจและมีข้อสงสัยว่าควรเลือกซื้อหน้ากากอนามัยยังไง ระหว่างหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่นิยมใช้ในปัจจุบัน และหน้ากากอนามัยทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด แบบไหนดีกว่ากัน แบบไหนป้องกันโควิดได้ และได้จริงหรือไม่ ไปดูกันค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะจะมาแนะนำหน้ากากอนามัยอยู่ สาม ประเภทค่ะ หนึ่ง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ แบบใช้แล้วทิ้งที่พบเห็นได้ทั่วไป สามารถป้องกันเชื้อไวรัส และการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส จากคนสู่คนได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ สอง หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ถือว่าเป็นหน้ากากที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันสูง สามารถป้องกันฝุ่นและอนุภาคที่มีขนาดเล็กอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังตอบโจทย์เรื่องของการป้องกันเชื้อไวรัสที่มีขนาดเล็กอย่างเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อีกด้วยค่ะ แต่อาจจะทำให้หายใจได้ลำบาก จึงไม่สามารถใช้กับคนที่มีโรคหอบหืดหรือว่าหายใจเหนื่อยได้ค่ะ ยี่ห้อนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีความเสี่ยงสูง อย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์เป็นต้นค่ะ และ สาม หน้ากาก เอฟ เอฟ พี หนึ่ง และ เอฟ เอฟ พี สอง ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันฝุ่น และเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ใกล้เคียงกับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อีกทั้งยังสามารถป้องกันสารเคมีได้อีกด้วยค่ะ
หน้ากากผ้าสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ หน้ากากผ้านะคะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า ในระดับต่ำสุดค่ะ ถึงแม้ว่าจะสามารถป้องกันละอองฝอยจากน้ำมูก น้ำลาย แต่ก็ไม่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ หากต้องการใช้หน้ากากผ้าสามารถใช้หน้ากากผ้าที่กันน้ำ และมีชั้นกรองอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัสของโควิด สิบเก้า ควรซักล้างทำความสะอาดทุกครั้ง เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสที่อาจจะตกค้างในหน้ากากผ้าได้ค่ะ
สวมหน้ากากอนามัยสองชั้น ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ชัวร์ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกา แนะนำให้สวมหน้ากากสองชั้น โดยสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ไว้ด้านใน และสวมหน้ากากผ้าทับเอาไว้ด้านนอก จะช่วยเพิ่มความกระชับระหว่างใบหน้ากับหน้ากากอนามัย ป้องกันไม่ให้มีเชื้อไวรัส หรือละอองฝอยจากสารคัดหลั่งเข้าไปได้นั่นเองค่ะ
เราควรเลือกหน้ากากที่สุ่มเสี่ยง บาย มีขนาดพอดีกับใบหน้า หายใจสะดวก และมีประสิทธิภาพในการกันน้ำ หน้ากากผ้าควรมีอย่างน้อยสองชั้น หมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้หน้ากากผ้าอย่างปลอดภัยและห่างไกลจากโควิดค่ะ
ค่ะสิ่งสำคัญในการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก็คือการที่เราใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้เราลดโอกาสการแพร่เชื้อต่อผู้อื่น และลดโอกาสที่เราจะได้รับเชื้อจากผู้อื่นมาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใส่หน้ากากอนามัยควรใช้ร่วมกับวิธีอื่นๆไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือบ่อยๆ หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม ส่วนการเลือกซื้อหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะคะ ไม่มีความจำเป็นเลยค่ะว่ามันจะเป็นสีอะไร ไม่ว่าสีไหนก็ปลอดภัยทั้งนั้นค่ะ ขอแค่เราเลือกซื้อกับผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีการรับรองมาตรฐานสินค้าก็เพียงพอแล้วค่ะ